ที่ เรื่องเล่าที่ปรากฏว่าส่วนใหญ่แล้วจะมีลักษณะเป็นอุดมคติ มีความหมายในทางนามธรรมมากกว่ารูปธรรม ซึ่งในแต่ละสังคมได้นำเอาเรื่องเล่าดังกล่าวมาใช้บอกเล่าเรื่องราวของบุคคลสำคัญ เพื่อให้ง่ายต่อการบอกเล่าและสืบทอด เรื่องเล่านิทานตำนานส่วนหนึ่งจึงสร้างบุคคลอันเป็นสัญลักษณ์ของอุดมคติขึ้นมา โดยที่บุคคลดังกล่าวอาจเคยมีหรือไม่มีตัวตนอยู่จริงในประวัติศาสตร์ บุคคลดังกล่าวจึงถูกเรียกว่าวีรบุรุษ พญาโคตรตะบอง หรือชาวลาวเรียกว่าท้าวศรีโคตร พระยาศรีโคตรตะบองหรือศรีโคตร เขมรเรียกพระยาตะบองขยุง เป็นตำนานเก่าแก่ที่แพร่หลายในไทยลาวและเขมร เรื่องเล่าปรากฏตั้งแต่ดินแดนลุ่มแม่น้ำโขงประเทศลาว และในจังหวัดริมฝั่งขวาแม่น้ำโขง ตั้งแต่จังหวัดหนองคายไปจนถึงจังหวัดอุบลราชธานีในภาคอีสานของไทย ลุ่มแม่น้ำน่าน จังหวัดพิจิตร ลพบุรี